โอ้โฮ โน่นน่ะ ออกตัวไปแล้ว บอสออกตัว ฮะ
โอ้มาวนสามรอบแล้วก็ไปถึง
เหรอ?
รถกระบะ
ดูเขามาหาอะไรนะมาหาซื้อหนูบ่
จักแน่ <laughs> จักแล้วช่วงนี้หนูก็กอกเยอะ
เหรอ
เออทั้ง
อ๋อ
มี
มันมีหลายพันธุ์เหมือนกันนะหนูเนี่ย
มันมีหลายสายพันธุ์
อา
แต่ออกมาจากรูเดียว
โอ้โฮ
อ้าวมีทั้งหนูพุกหนู
พี่แดงมาทำไมครับ
ฮะ
นาหนูอย่างนี้
โอ้โฮ ฮะ
พี่แดงเกิดอะไรขึ้นครับพี่แดงครับ
มาหาซื้อหนู
ก็เป็นธรรมดาก็จะมีอะไรแบบ
มาหาซื้อหนู
อา
มีรถมาหาซื้อหนูแล้ววันนี้วนสามรอบ
มาหาซื้อหนู
เออ เขาว่ามีหลายพันธุ์
แล้ว
เขาว่าอย่างงั้นน่ะ
โอ้โหพี่แดงมาหาซื้อหนู
อืมมีหลายพันด้วย
อา
เกิดอะไรขึ้นหน้าบ้านลุงครับ
นะครับถึงกับตกใจ
มีคนมาหา
โอ้โฮ
นะครับ
ซื้อหนู
มาหาซื้อหนู
FC
เดี๋ยวเขาว่า
ฮะ
วันนั้นสายรับมานั่งกินข้าวเหรอ
อา
เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ ฮะ
สายรับมากินข้าวว่าไง เห็นว่าเขาได้ยายซอเละเลยดิ
อ้าว โอ้โฮ จะเหลือเหรอ
ฮะ
เออ
มาตั้งตั้ง
เออสวัสดีครับทุกทุกท่านนะ
เขาได้ยายซอเละเลย
อืม
มันจะเหลือเห
ดิ
ผมไม่ได้อยู่บ้านวันนั้นน่ะ
รอ
ฮะ
เออ
ผมไม่ได้อยู่บ้าน
ไปไหนอะ
ไม่ได้อยู่
ผมไม่อยู่ น่าจะไปอะไรเนาะวันซื้อละมันก็
เขาเขาไม่อยู่มั้ง เขาบอกว่า
เหรอ บอกว่าอะไร
เขา ก็เห็นบอกว่า เฮ้ย บางทีก็ เฮ้ย มาได้ครั้งนี้นะ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องแล้ว อะไรอย่างงี้ไง
พี่แดงพูดอะไรเหรอ
ไม่ใช่ ก็คือก็คุย ๆ กัน
อ่า
อา บอกว่ามาก็มันเป็นการที่ว่า เราจะไปตอบ FC ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่แดงคุยกับเขาเลยเหรอ
ไม่ ผมคุยกับ กับป้าซอ
อ๋อคุยกับป้าซอ
อา แต่คราวนี้มัน มันไปเข้าใน ก็หลายคนที่เข้าไปพูดในทำนองเดียวกันว่า ไม่อยากให้มา
ว่า อ๋อ
เออ เพราะว่าถ้ามาแล้วก็จะมีปัญหา ก็คือเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดกัน
อ๋อ
อา แต่เขาบอกเขาจะมา ทำไม
เออบอกเขาจะมาทำไมอ่ะ
ไม่ เขาอยากจะมาทำไม มีใครห้ามเขาได้ไหม?
ก็เราไม่ได้ว่าห้ามไง
เหรอ
มาเหอะมาร้านค้าก็มาเหอะ
เออ เขาจะมา
แต่ว่ามาก็มาดี
เออ
อย่ามาสืบข่าว
เกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้อง
เขาก็จะมาถามน
เฮ้ย
ถามนู่นถามนี่ไง
เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้นะครับ
รถหนู
อารถหรู
พี่น้องมาอีกแล้ว
รถหนู
มาอีกแล้ว
โอ้โฮ
เฮ้ยรถใคร
เออ
รถใครพี่น้อง
โอ้โฮนี่นะมี
รถหนู
มอเตอร์ไซค์เลี้ยว
อันตรายนะเนี่ย
รถหนูเลี้ยวเข้าไปแล้ว
ด้วยนะ
ฮะ
เลี้ยวเข้าแล้วเลี้ยวเข้าแล้ว
เหรอ ใช่หรือเปล่าน่ะ
ใช่ของแท้เลยล่ะ
เหรอ เนี่ยนะ
แล้วไงอีกมาคุย้ก่อนแม่
โอ
ของแท้เลยนะครับ
อ้าว
อ่าแล้วท่านตั้งวันนั้นไม่อยู่บ่
FC ไม่อยู่คือแต่ปะซอ
ไม่อยู่
เอออยู่แต่ป้าซอ
อา
เดี๋ยวปะซอ
โอ้ยนะครับ แล้วนักข่าวว่าเขาด่าป้าซอเละเลยด่าพี่แดงเละเลย
ก็ ก็บอกว่า ก็ให้แกเล่นคอนเทนต์ไปเถอะ เราไม่ได้ว่าแกหรอก
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ให้แกเล่นคอนเทนต์ไป
แกเล่นคอนเทนต์ไป
นาน ๆ จะได้มีสักทีหนึ่ง
เหรอ
เฮ้ ย
เห็นไหม
เออ
เหรอ
เออ
โอ้
ก็ให้แกว่ากันไป เพราะว่าเราก็อยู่ตรงนี้เนาะ
ตอนนี้หนูอาละวาดบ่พี่แดง
หนูอารวาสนะ
เออช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
หนูอาละวาดเหรอช่วงนี้
ใช่ ช่วงนี้มีเยอะ
หนูราคาแพงไหมพี่แดง
อ๋อ
โอ้โฮ ไม่ต้องพูดถึงอะแต่ว่าที่นี่ไม่รู้ว่ามันมีหลายพันธุ์นะ
ทำไมอ่ะ
นี่
ฮะ
อะหนู หนู หนูหริ่งเคยเห็นไหม ปากแหลม ๆ อะ
เคยเห็น
อ๋อ
อันนั้นน่ะเหม็นเหม็น
หนูลิง
เขา
อืม
เหรอ
เลี้ยงตามท่อหนูพี่แดง
เออ
อ๋อ
ใช่ เหม็นมาก
อ๋อ
เออ
เห็นมากเลย
เหม็นมาก
อืมครับโอเค
แล้ว อ สมองไม่ค่อยดีด้วยหนูอะนะ
เหรอ
อืม ป ก็คือเป็นหนูทดลองไง
หนู
หนูทดลอง
อา
ทดลอง
หนูทดลอง
ใช่เออ ก็เลยโดนยาเยอะ
โดนยาเยอะไปหน่อย
เออ
มียาด้วย
เออ
นะ
โดนยาเยอะ ก็เลยฟั่นเฟือนช่วงเนี้ย
อืม
เบนซ์มาแล้ว
อาฟั่นเฟือน
อืม
คันเดิมเหรอ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เหรอ?
ใช่คันนี้ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้หรือเปล่าพี่น้อง
รถผ่านสามสี่รอบอะ
อา โอ้โฮนู่นเนาะ
ใช่ใช่
กัปตันไม่ใช่นะพี่น้องเอ้ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะคันนี้ไม่ใช่
อืมมาหาซื้อหนูก็มาถามผมก็ได้
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ?
อยากซื้ออยากรู้แหล่งมัน
ใช่
เมื่อกี้มันมีรถ
จะพาไปซื้อ
อ๋อ
รถรถวิ่งผ่านรถมันมันมาสามรอบแล้วมันวนแล้วมันจอด
อ้อ
มันวิ่งชะลอชะลอ
มันจอดใช่ไหม
อืมนะครับก็เลยจอดเลยเนาะนะครับ FC
ไม่เขาจะมาถ่ายไอ้นี่มั้งองค์
มาหาซื้อหนูเปล่า
ที่ปู่เก่าหรือเปล่า ว่าดูเดอ เอ่อตอม่อ
เหรอ
อ่า มันละลายหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
อา ก็เป็นไปได้นะ
เห็นเขาเห็นเขาถือกล้องอยู่ไหนด้วย มี
อ
ฮะ
กล้องด้วย มีกล้องมีอะไรด้วย
า
มีกล้องด้วยเหรอ
มีกล้อง
มี
ใช่
มีกล้อง
สิ
เอ่อ
ไหนไปไหนไปดิ
หน้าคนขับอ่ะ มันจะมีกล้องที่เหมือนกับเราเก็บไว้ทำคลิปทำไลฟ์
เออ
อ๋อ
ที่ที่ติดกับเอ่อตัวกระจกเลยใช่
ตัวจบเลยอ่ะ
มันมันจะเห็นชัด
อ๋อ
เห็นชัดใช่
อา
คนขับ คือต่อหน้าคนขับเลยนะ
เหรอ?
นี่ฟังจะไปไอ้เบนซ์
อืม
อ้อ
เดี๋ยวหาผมสร้างกระแสอีก
อันนี้เบนสังเกต อันนี้เบนสังเกต
อ๋อ
ผมก็สังเกตเห็นอยู่เห็นไม่มีกล้องอยู่
แต่
หลบไปหลบมาอยู่เนาะเข้าไปในหมู่บ้านด้วย
อ้อ
ไป
นะครับ
อ๋
จอดกลาง
พี่น้อง
จอด
หมู่บ้านเสร็จปุ๊บรอบแรกไปจอดกลางหมู่บ้านนะครับ
อ
รอบสองก็จอดวิ่งไปทางหมู่บ้าน
อืม
รอบสามมาจอดหน้าบ้านยายอุ่นแล้วก็ขับไปนี่เลย
อืมกลับมานี่เลย
อืม
ก็ขับแล้วก็ยังไม่กลับมาตอนนี้
ขับไปยังไม่กลับมาเมื่อกี้นี่เอง
อาจจะเหมือนกับประมาณว่าเราเรามีคนรู้แล้วว่าเขาวนไปกลับไปกลับมา
เหรอ มีคนรู้แล้ว
ก็มาหาข่าวก็ไม่เป็นไร ถ้ามาหาอย่างงั้นก็ไม่ได้มีปัญหานี่แต่ว่าข่าวมันหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวไม่ น่าจะเขาได้รู้ข่าวว่าหนูมันเยอะ
อืมเขากลัวจะจับเอาไปทดลองน่ะสิ
อ๋อมาซื้อหนู
มีปัญหาน่ะ
อืม แล้วก็
อ๋อ
นะ
พี่ๆนี่แหละ
อืม
อืม
ถ้าจับแล้วมันจะลำบาก
ตอนนี้ที่
นี่ไงคันนี้ไงข้างล่างของนี่แล้วเนี่ย
หือ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
นู่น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 
ไม่ใช่ๆ
ไหน
มีอีกเหรอ
โค้งนู่นไหน
ไม่ใช่
นู่นน่ะเข้าๆนะ
โอ้ไปแล้วบอกโอ้
เออเห็นป่ะ
ไปแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย
จอดตรงโค้งนู่นแล้วเบน
เขาเขาจอดตรงนั้นใช่ไหม
จอดตรงโค้ง
เออแล้ว
อ๋อ
หันหน้ามาทางนี้
อ่ะหน้ามนุษย์
เขาจะมารังวัดหรือเปล่า?
เขากลับรถอีกแล้ว
เมื่อกี้เรายืนดู
อืม
มันแปลกมากเลยว่าสี่รอบแล้วเนี่ยคือมันจอดตรงโค้งนู้นนะแล้วมันก็จอดจอดจอดมันข้างหลังมันที่ข้างหลังมันก็ออกไปเลย
หือ ใช่เหรอ
กลับมาเลยนะครับพวกนี้เนาะ
อืม
เออ
เออช่วงนี้เราต้องคอยเฝ้า
ใช่เขาก็
โค้ง
ระวัง
คงมองเห็นว่ามีคนอยู่บ้านอะอะไร
นะพี่น้องนะพี่
ฮะ
ประมาณเนี้ย
อืม
เห็นว่ามีคนอยู่หน้าบ้านตรงเนี้ย อืม
อืมมันก็เลย มันก็เลยไม่กล้าเลย
ก็เลยกลับเลยเนาะก็เลยไม่กล้าเนาะ
ก็คือไม่เข้ามาแล้ว
เดี๋ยวต้องฝากช่างตั้มดูคืนนี้นะ
อ๋อ อา
ฝากช่างตั้มกับพี่แดงมา
หรือเขาจะเอาแผ่นซีดีมาให้หรือเปล่า
อา
พี่แดงก็มานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ ผมอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
แหละ
เออพี่แดงก็มานั่งไลฟ์สดนี้หน่อยเพราะว่ามันมันน่ากลัวว่ามันช่วงนี้มันช่วงใกล้ขึ้นศาลเนี่ยมัน
ผมจะไปไหน อา
ใกล้อีกแล้วนะใช่ค่ะ
ไกลอีกแล้วเนาะ
หรือเขาเอาแผ่นซีดีจะมาเตรียมหยอดตรงนี้
โอ้โฮแผ่นซีดี
เนาะ
ฮะ
ซีดี
ภาพมันชัดหรือเปล่า ผมต้องการชัดนะ มันอย่าภาพเบลอนะ
อ้าวเฮ้ย
ไม่เอาแบบเบอร์
มาแล้วขี่รถไฟฟ้ามาไปเลย
อืม
หรือว่าเอาแบบเบอร์ผมไม่ใช่ไป
ไม่ชอบมันมองไม่ชัด
เฮ้ย
อา
สายลับมาคิดว่าเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
อ ไม่ใช่หรอก
ครับพี่น้อง FC เกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับรถวนเวียนสามรอบแล้วนะครับ
สี่รอบแล้ว
อืม
แล้วไปจอดตรงโค้งนู้น
โอ้สี่รอบเนาะ
แล้วจอดกลางหมู่บ้าน
อือฮึ
สี่รอบแล้วนะครับ FC
เดี๋ยวผมต้องวนมาดูไหม
อืม
ต้องวนไปดูแล้วแหละนะครับพี่น้อง FC
เออ
ต้องวนดู
มันแปลกๆว่ะ
หลายรอบ หลายรอบมาก
ใช่
แปลกๆมากเลยนะไอ้เบส
ใช่ไหม?
แปลกๆ
อืม
เคสนี้แต่มาอยู่เคสนี้เคสนี้แปลกๆสุดเลย
ใช่
อืม
คือบางคันก็แค่รอบสองรอบก็คือกลับแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้มันก็
แต่นี้สี่รอบ
มันก็
โอ้โฮ
แล้วมันมาจอดตรงโค้งอีก
เกินไปเนาะวนไปวนมาอยู่
อืม
นะครับพี่น้อง
ตรงบ้านแม่อุ่นเขาก็จอดนะ
จอดบ้านไม่อุ่นเลยนะพี่นะ
อืมมันไม่อุ่นด้วยนะครับ
อืม
ใช่
จอดไม่อุ่นแล้ว
พี่
จอด
ก็เลยบ้านแป้งแล้วจอด
แล้วก็ทีนี้ก็เนี่ย
อืม
มันแปลกๆไงแล้วมันไม่
มันหมอจอดในกลางหมู่บ้านด้วย
จอดกลางหมู่บ้านได้ไง
อืม
ระวังกันเด้อ
กลางหมู่บ้านเขาก็เดินออกไปช่วงร้านค้า
คือตอนนี้สิครับก็คือมันมันเกิดสถานการณ์แบบว่า
เขาเดินคนขับนั่นแหละ
รถคันนั้นไปจอดอยู่ตรงมุมนู้นเมื่อกี้นี่
ก็เดินออกไปเข้าไปที่ร้านค้า
นี่ครับ
ใช่ไหม
แล้วทีเนี้ยก็วนรถกลับมาก็คือจอดที่บ้านยายอุ่น
ขับเนาะ ฟังจากเบนซ์ฟังจากเบนซ์
แล้วทีเนี้ยก็เลยออกไปเลยก็ไม่เห็น
อืม
เดินไปเลย
กลับเข้ามา
แล้วก็จอดบนคัน
รอบนี้แต่ที่แน่นอนนะคือเห็นไว้แล้วสองสามรอบแล้วที่เขาไปแล้ววนไปแล้วก็วน
สามรอบ
เขาไม่เจอใครบาง
ไป
แล้วเขาก็เห็นเอฟเบนอยู่ใช่ไหมทำไมไม่จอดมาถาม
ที่เขาจะถาม เออถามสิ
ใช่แล้วเบนก็ยืนดูอยู่ก็
ว่าอยากได้อะไรต้องการ
เออ
ยืนดู
อะไรเนาะ
ดูนานนะแต่ไม่ได้ไม่ได้โชว์กล้องเพราะว่ากลัวกลัวเขาก็ว่าเราเนาะเบนก็เลยสังเกตแล้วทีเนี้ยเออเบนก็ถ่ายเขาที่ไปจอดข้างใน
หลงทางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หือ
ก็ถ่ายไปเลยถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานก็ได้
หมู่บ้านแล้วก็ คุณคุณนาทีก็มานั่งด้วยกันนี่ก็เลยอ่า
อืม
เห็นแล้วจะไม่ได้ถ่ายเห็นแต่ไม่ได้ถ่ายต้องไปถ่ายรอบ
โชว์แหละ
อืม
หลัง
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก็ได้
ก็สังเกตจนเห็นว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่หน้าข้างหน้าของคนขับด้วย
อ
มีกล้องไง
ตัวตัวเอ่อขากล้องที่มันติดกับตัวกระจก
ืม
เนี่ย ที่จุดสังเกตเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะมันใสมากเนาะ
คนมีคนนั่งมาด้วยทั้งเบาะหลังด้วยแล้วก็เบาะ
เบาะหน้าเลย
อ๋อ หลายคนอยู่
หน้าแล้วก็บาหลัง
หลาย
ใช่
นะครับ
คน
อืม
หลายคนผู้ชาย
เต็มคันรถด้วยนะครับผู้ชายด้วยนะครับ
ใช่
ผมกลัวไม่ใช่อะไร
FC
เขาหลงทาง แล้วก็คือ เขาหา
ฮะ
เออเขา
ทาง
หลง
ก็ไม่หา
ไปไหนไม่
ทางอะไรสี่รอบพี่แดง
ทาง
เออ ก็วนไปวนมาอยู่นี่ ไม่รู้จะเข้าทางไหนไง
ถ้าหลงทางมันไม่วนสี่รอบหรอกมันต้อง
เออ
พี่แดงกลัวพี่แดงกลัวเขาหลงทาง
หรือวนสี่รอบ
ใช่
อีก
เขาไม่รู้จะ
เนาะ
พ หาใคร ถามทางใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แบบประมาณนี้
อ้าวคนก็อยู่ทำไมไม่ถาม
ไม่รู้ว่า ไม่เจอหรือเปล่า
แต่แต่คนอยู่ที่บ้านป้าซอนอะเต็มเลยนะ
เต็มเลยเหรอ?
ยังอยู่ด้วยกันหลายคนสี่
อ๋
อยากรู้จัก
คนห้า
อ
ใครอยากมาหาใครก็ถาม
คน อืมถาม
เออ
เออ
เลย
อยากรู้ข่าวรู้ข่าวอะไรมาถาม
อืม
มาถามก็ตอบให้อยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวตอบให้
ใช่ไหม
ค่ะประ
เออ
เออ
อยาก
อืม
ก็
อยากหูจักหยัง
สำหรับคลิปนี้นะคะ
อยากรู้เรื่องอะไรก็ถาม
เออแต่ว่ามันมันมันแปลกนะ
อา
มา
FC มันแปลก
มันแปลก
แปลกเนาะ
ผมดูมาเพิ่งเคยเจอครั้งนี้แหละ
เหรอ?
บางคนถ้าเป็น FC ก็สองรอบไปกลับ
อา
ใช่
แล้วก็ไปกลับเดี๋ยวนี้ไปกลับไปกลับไปกลับมันไม่ใช่แล้วไง
บ อืม
ถ้าถ้าเป็น FC เนี่ยเขาจะลงมาถามนะ
ถาม
ถ่าย
ถาม
เลย
รูป
บ้านลุงเลย
ใช่
ถ้าเห็นเราเขาต้องรู้แล้ว
ว่าตรงไหนตรงนี้
ๆนี่นะครับ
แหละเห็นเรานะ
เออลุงไปไหน
FC คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ อันนี้